พี่วุ้นนะคะ ก็จะมาทำคลิปถ่ายคลิปแทนพี่รินใช่ไหมคะ เพราะว่าอีกไม่นานพี่รินก็จะต้องทำอะไรคะ
ต้องไปลาคลอดกันนะคะ
อ๋อลาคลอดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาอัปเดตกลุ่มของพวกเรานะคะ ว่าตอนนี้มีใครบ้างนะคะ ตอนนี้ก็จะมีใครบ้างนี่เลย
ใบจ้างค่ะ
เออพี่ลินนักเกลลี่แล้วก็จะมี
ค่ะเกลลี่ค่ะเจ้าของช่อง
เออแล้วก็จะมีพี่วุ้นใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตกันว่าตอนนี้พี่วุ้นคือใครอะไรยังไง ทุกคนก็อาจจะเคยเห็นมาผ่านๆมาแล้วนะคะ ว่าแต่ก่อนพี่วุ้นก็เคยมาแสดงช่องเราใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ตอนนี้พี่วุ้นก็จะมาทำหน้าที่แทนพี่ลินนั่นเองใช่ไหมคะ เพราะว่าอีกไม่นานพี่ลินก็จะต้องทำอะไรคะ
ต้องไปลาคลอดกันนะคะ
อ๋อลาคลอดแล้วนะคะ น้องอะไรเอ่ยชื่ออะไรตั้งชื่อหรือยังคะพี่ลิน
เซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่
<laughs> ยังยังยังไม่ได้ตั้งนะคะทุกคนเออเพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวช่วยกันตั้งชื่อให้พี่ลินด้วยเนาะว่าจะเอาชื่อน้องอะไรดีน้องเป็นผู้ชายนะคะอ่ะโอเคพี่วุฒิอายุเท่าไหร่คะตอนนี้
สิบหกค่ะ
สิบหกนะคะเกลลี่เก้าขวบใช่ไหมคะเออแล้วก็มีคำถามเยอะมากๆเลยว่าพี่ลินอายุเท่าไหร่นะคะแม่เกดเคยตอบไปแล้วนะ แล้วก็มีบางคนบอกว่าเราไม่ยอมตอบเราตอบไปแล้วนะ ปีนี้พี่ลินจะอายุสิบแปดปี พี่ใหม่จะอายุสิบห้านะคะพี่ลินเกิดเดือนอะไรคะตอนนี้ โอ้ตุลาพี่ลินเกิดเดือนตุลาใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
โอ้อดจัดวันเกิดใช่ไหมคะเออพี่ลินเกิดวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่หกตุลาค่ะ
อ๋อหกตุลาจริงเหรอ
ใช่
อุ้ยเกลเกิดวันที่ห้า <laughs> โอ้ถ้าเกิดมาได้นี่จัดพร้อมกันเลยนะเนี่ยใช่ไหมเออโอเคพี่ใหม่เกิดกันยานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าปีนี้จะเซอร์ไพรส์อะไรนะปีที่แล้วเซอร์ไพรส์แบบว่าสุดยอดมากเลยพาพี่หยกมาเซอร์ไพรส์นะคะทุกคน
พี่ใหม่ร้องไห้เลย
เออร้องไห้ร้องไห้เพราะเขินพี่หยกหรือเปล่า <laughs> เออนะคะ
ตอนแรกพี่ใหม่คิดว่าจะวันเกิดแม่กุ้ง
เออ
แต่พอมา Happy Birthday พี่ใหม่พี่ใหม่ก็ร้อง
อ๋อ เออร้องไห้เลยอ่ะพี่วุ้นเกิดเดือนอะไรคะ
ธันวาค่ะ
ธันวาโอ้วันที่เท่าไหร่คะ
ห้า
สิบห้าธันวา
ธันวาก็เกิดเดือนธันวาธันวาเกิดเดือนเลยโอ๊ย
ใช่อันนี้ก็ธันวา เออเออเอาเอาเอา
มาวันนี้
เขินเขินอ่านี่นะคะ ทุกคนแล้วก็มาอัปเดตนะคะ
น้ำสีแล้วล่ะ
ให้ทุกคนได้ดูว่าตอนนี้เราเหลือกี่คนแล้วก็อะไร แต่อย่าลืมนะคะ ว่าตอนนี้พี่หยกพี่หยกก็มาอยู่นะ แต่ว่าวันนี้พี่หยกทำงานใช่ไหมพี่ใหม่
ใช่ค่ะมันต้องน้องใหม่ก็ถามไม่ได้อ่ะ
เขา <laughs> พี่หยกทำงานทำอะไรทำงานอะไรคะ
เป็นลูกมือช่างไฟ
ลูกมือช่างไฟเขากำลังเก็บเงินอยู่นะคะ เก็บเงินทำอะไรไม่รู้
ก็เก็บเงินอ่าสร้างอนาคตตัวเองนะคะ
อ๋อเหรอสร้างอนาคตคู่
โอ้ยโอ้ยไปไปถามคำถามต่อไป
<laughs> อ่า คำถามต่อไปนะคะ อ่ะพี่ลินคลอดเดือนไหน
กรกฎา
กรกฎามีใครเกิดกรกฎาไหมคะ
เออ เออ
ไม่มี โอเคพี่หยกเกิดเดือนอะไรพี่ใหม่
เออ ยี่สิบห้ามิถุนา
ยี่สิบห้ามิถุนา
อุ้ย อุ้ยมีใครตอบเลยเขาตอบได้คนเดียว
โอ้
อุ้ย
ตบมือ <laughs> อ่านี่นะคะ เราก็มาอัปเดตเพียงเท่านี้นะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายนู่นบ๊ายบายนู่น
บ๊ายบาย